ครับผมเองเนี่ยเพิ่งประสบอุบัติเหตุ รถคว่ำเมื่อประมาณ วันที่ 22 เดือนก่อนนะครับวันนี้วันที่ 13 ยังไม่ครบ 1 เดือนก็ได้รู้ตัวว่ามีภาวะผิดปกติทางจิตใจวันนี้ก็เลยจะมาชวนพวกเราคุยเรื่อง ภาวะเครียดหลังประสบเหตุการณ์สะเทือนใจ ที่เรียกว่า Post traumatic stress disorder ครับพบกับผมปรเมศวร์ กุมารบุญนะครับนักอาชญาวิทยาวันนี้จะมาชวนพวกเราคุยเรื่องภาวะเครียดหลังประสบเหตุการณ์สะเทือนใจ ที่เรียกว่า Post traumatic stress disorder เป็นส่วนหนึ่งในทฤษฎีทางด้านอาชญาวิทยานะครับที่คนเราเนี่ยพอประสบเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงก็ส่งผลทางจิตต่อเนื่องไปจนเกิดการก่ออาชญากรรมรุนแรงต่อไปได้และส่วนหนึ่งนั้นนะครับมันก็เกี่ยวเนื่องกับการเจ็บป่วยทางจิตใจที่เราอาจจะสามารถรักษาเยียวยาได้แล้วมันก็เป็นโชคดีของยุคสมัยเราที่สามารถรู้ตัวแล้วก็ค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตได้เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นกับผมในช่วงเวลานี้เลยนะครับก็รู้สึกตัวเองว่ากำลัง เจ็บป่วยทางด้านจิตใจในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า3สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมประสบอุบัติเหตุ รถคว่ำนะครับแล้วก็รู้สึกเสียใจอย่างมากนะครับ คือตัวผมเนี่ยยอมรับว่า ดื่มสุรามานิดหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วไม่ได้เกินกำหนดนะครับแต่ว่าฝนตกหนักแล้วก็เป็นเวลา กลางคืนซึ่งผมจำได้ว่าผม หักรถหลบ เด็กหรือใครสักคนนะครับก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เครียดมากกว่าคนทั่วไปที่เขาก็เห็นว่าก็ให้ประกันจ่ายไปก็คงจบนะครับกลับมาใช้ชีวิตได้ตามเดิมเนี่ยเพราะว่าผมเองเนี่ยมีความรับผิดชอบเยอะต่อครอบครัวนะครับก็เลย นึกถึงหน้าครอบครัวว่าอาจจะไม่ได้เจอกันอีกก็คือเกือบเสียชีวิตนะครับแล้วก็ มีความรับผิดชอบที่ยังทำไม่ได้เยอะนะครับเช่นว่ายังตกงานอยู่ยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่และที่สำคัญที่สุดเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีหน้าที่สอนคนอื่นเป็นคนดีแล้วยังไปกระทำความผิดเองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบรู้สึกเจ็บปวดใจนะครับแล้วก็สังเกตความผิดปกติของตัวเองต่อเนื่องมาก็เลยมาค้นหาและคิดว่าเป็นประโยชน์เลยเอามาเล่าให้พวกเราฟังนะครับและสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือว่าเพื่อนรักที่ช่วยเหลือผมในตอนประสบเหตุร้ายเนี่ยโดยการห่วงใยตลอดเวลาและที่สำคัญให้ยืมตังค์มาใช้จ่ายเนี่ย ชวนผมไปกินเหล้านะครับก็คือเขาเจตนาดีจะปลอบใจแหละแต่ผมก็หลีกเลี่ยงมาตลอดนะครับก็รู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยแย่เหลือเกินเวลาเดือดร้อนเนี่ยไปพึ่งเขาแต่เวลาเขาเหงาเนี่ย เราก็เป็นที่พึ่งให้ไม่ได้ และที่แย่กว่านั้นนะครับ ก็คือน้องสาวคนหนึ่งที่ผมขอคำปรึกษาวันนี้นะครับ ว่าจะทำอย่างไรดี เธอก็ซ้ำเติมผมนะครับ ว่าผมเนี่ยขี้ขลาดอ่อนแอ ไม่กล้าไปเผชิญความจริง ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับการที่ว่าเราเจ็บปวดเรื่องอะไร เราก็ไปเจอเรื่องนั้นซ้ำซะจะได้หายนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงเหรอ ถ้ามีผู้หญิงถูกข่มขืน พาเธอกลับไปเหตุการณ์จำลองให้ผู้ชายมาลองข่มขืนอีกสิ แล้วมันจะหายไหม หรือเด็กที่ถูกทารุณกรรมลองให้คนลองมา ทำร้ายดูอีกสิ จะได้ชินชาจะได้หายมันถูกไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมเชื่อว่าสามัญสำนึกแบบนั้นไม่น่าจะถูก และแน่นอนครับตัวผมรู้เลยว่า ผมเข็ดหลาบและผมเลิกดื่มสุราแล้วนะครับ จะให้ผมกลับไปนั่งดื่ม แล้วขับรถอีกก็เช่นเดียวกันครับ ผมเองก็รู้สึกว่าผมทำไม่ได้ ก็เลยค้นหาความรู้เนี่ยมาเล่าให้พวกเรา ฟังแล้วก็ค้นคว้าเพิ่มเติม เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยโลกสังคมประชาธิปไตยหรือทุนนิยมขับเคลื่อนด้วยการทำงานดิ้นรนต่อสู้ของพวกเราเนี่ยมันมีความเครียดที่เพิ่มขึ้นสูงมากในสังคมนะครับ เพียงแต่ไม่มีใครพูดถึง แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเอง ทราบดี และที่สำคัญนะครับ มันก็โชคดี ถึงแม้เราจะไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยายากหน่อย แต่เราสามารถค้นคว้าหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วเมื่อรู้แล้วเราก็จะสามารถแก้ไขตัวเองในเบื้องต้นได้ครับ แน่นอนครับ มนุษย์เราเนี่ยหลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจ เหตุการณ์ร้ายๆ ไม่ว่าจะเป็นนักรบทหาร ในสงครามหรือเด็กที่ถูกทารุณกรรม ผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดข่มขืนกระทำชำเรา การประสบอุบัติเหตุไฟไหม้รถคว่ำตึกถล่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละครับ ในทางวิชาการเนี่ยเขานับเป็นระยะเวลานะครับ ในช่วงเดือนแรกหรือ 4 สัปดาห์แรกเนี่ยจะเกิดความเครียดแบบเฉียบพลันที่เรียกว่า acute stress disorder ผมขออนุญาตหยิบหนังสือมาอ่านให้ฟังนะครับ มันจะมีอาการอยู่ 3 อย่างคือ 1 คือการยังรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในเหตุการณ์อันนั้นซ้ำๆไม่ว่าจะตอนหลับ หรือตอนตื่นเรียกว่า re-experiencing symptom อาจจะเป็นฝันร้ายหรือมีความทรงจำร้ายๆผุดขึ้นมา อาการที่2นะครับเรียกว่า อยากจะหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อันนั้น จะหลีกเลี่ยงการที่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่เราเคย ถูกล่วงละเมิดหรือข่มขืน หรือหลีกเลี่ยงสงคราม การทะเลาะวิวาท หรืออย่างตัวผมพยายามจะหลีกเลี่ยงการไปดื่มสุราเรียกว่า avoidance อาการที่3นะครับเรียกว่าการตื่นตัวง่ายนะครับ ตัวเองจะมีอาการรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปหลังจากประสบเหตุการณ์นั้นนะครับ เรียกว่า hyperarousal นะครับ คือจะมีความระมัดระวัง ตื่นตัวมากกว่าปกติ และมีปัญหาเรื่องสมาธิผมเลือกที่จะนั่งสมาธิทุกคืนก่อนที่จะมาค้นคว้านะครับรู้ตัวนะครับนอนก็ไม่ค่อยอิ่ม เลยทำให้ง่วงบ่อยและพยายามจะหลีกเลี่ยงสังคมไม่ไปพบใครอยากอยู่ตัวคนเดียวแต่บางคนนะครับที่ประสบเหตุการณ์รุนแรงทางด้านการใช้ความรุนแรงก็จะมีพฤติกรรมบ้าบิ่นคลั่งหรือเลือกที่จะทำร้ายตัวเองนะครับ ทีนี้นะครับพอพ้น3สัปดาห์นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยยังอยู่ในช่วง3สัปดาห์ยังอยู่ในช่วง ASD เนี่ยนะครับ Acute Stress Disorder อยู่นะครับรู้ตัวเลยนะครับว่า มันยังรู้สึกเหตุการณ์ร้ายๆนั้นเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาอยู่นะครับ มัน re-experience อยู่นะครับแล้วก็พยายามจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์อย่างที่บอกว่าไม่อยากไปกินเหล้าไม่กินเหล้าเลยไม่อยากจะนึกถึงเลยนะครับและอาการที่3ก็คือตื่นตัวนะขับรถนี่กลัวไปหมดเลยไม่ไปไหนไม่อยากไปไหนเลยไม่อยากขับรถเลยนะครับ แล้วก็ระวังตัวมากกว่าปกตินะครับแต่พอพ้น4สัปดาห์นี่แหละครับถ้าความเครียดเนี่ยยังอยู่ จะอยู่ในช่วงที่เรียกว่า PTSD หรือ Post Traumatic Stress Disorder แล้วนะครับ และระยะเนี้ยถ้าไม่หายเนี่ยอาจจะเป็นยาวนานและเรื้อรัง บางคนกลายเป็นอาชญากรด้วยซ้ำไป PTSD ก็คือหลังจาก1เดือนที่เราประสบเหตุการณ์รุนแรงสะเทือนใจในชีวิตแล้วยังเครียดสะสมอยู่ยังมีฝันร้ายเกิดขึ้นมีความทรงจำเหตุการณ์นั้นผุดขึ้นซ้ำๆแล้วก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ไปอยู่ในภาวะนั้นอีกตื่นตัวระแวดระวังหรือมีบุคลิกภาพผิดปกตินะครับ ทีเนี้ยนะครับมันก็จะมีอาการที่แตกต่างกันของผู้ใหญ่และเด็กนะครับซึ่งสำหรับเด็กเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับผู้ปกครองหรือคนใกล้ชิดนี่แหละครับต้องค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับเด็กที่ผ่านเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจที่รุนแรงนะครับไม่ว่าจะถูกล่วงละเมิดหรือถูกทารุณกรรมต่างๆเนี่ยสิ่งแรกที่เขาต้องการคือคนรอบข้างเข้าใจ อย่างที่บอกว่า อาการทางจิตใจหรือบุคลิกภาพอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแหละครับเขาต้องการคนเข้าใจ อย่างผมเนี่ยถูกประชดประชันว่าขี้ขลาด ไม่กล้าไปดื่มเหล้าอีกไม่กล้าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง คนที่เข้าใจเนี่ยจะมาคอยปลอบ มาทำให้เขาให้เด็กๆรู้สึกว่าปลอดภัยอยู่คนรอบข้างนี่สบายใจได้แล้วช่วยพยายามหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่จะกลับมารีมายให้เขากลับไปคิดถึงอีกนะครับสร้างจิตใจเขาเข้มแข็งก่อน อันเนี้ยเป็นเบื้องต้นนะครับแต่ในทางปฏิบัติจริงต้องปรึกษาจิตแพทย์กับนักจิตวิทยานะครับเพราะบางครั้งต้องมีการใช้ยาในการบำบัดรักษาด้วยนะครับและแน่นอนครับกรณีที่เป็นเด็กที่ถูกล่วงละเมิดเนี่ยลองจินตนาการถึงกระบวนการยุติธรรมนะครับที่อันเนี้ยจะต้องแก้ไขนะครับสมมติว่าเด็กถูกล่วงละเมิดหรือถูกข่มขืนมาเจ้าหน้าที่ตำรวจหมู่จ่าเข้าไปหน้างานนะครับรับแจ้งความไปแก้ปัญหาไปจับกุมคนร้ายหรือไปช่วยเด็กก่อนเด็กก็ต้องเล่าเหตุการณ์หนึ่งรอบละมาเจอร้อยเวรพนักงานสอบสวนก็ต้องเล่าอีกรอบละมาเจอรองผู้กำกับอาจจะสอบสวนอีกรอบหนึ่งนะครับไม่นับผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องนักข่าวถ้าเป็นข่าวใหญ่ผู้บัญชาการนักข่าวรุมถามอีก ยิ่งเป็นการซ้ำเติมนะครับแน่นอนครับการทำแผนยิ่งไม่ต้องมีในกระบวนการยุติธรรมอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงในกระบวนการยุติธรรมนะครับส่วนผู้ใหญ่นะครับ ก็ต้องเข้าใจเหมือนกันนะครับก็แยกกันนะครับกรณี คนที่เป็น PTSD หรือมีความเครียดหลังประสบเหตุการณ์ ร้ายแรงในชีวิตมากระทบกระเทือนจิตใจหรือเหตุการณ์สะเทือนใจมาแบ่งเป็น2กรณีนะครับคือกรณีแรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับความรุนแรง เช่น ทหารที่ไปรบในสงครามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปะทะกับคนร้ายวิสามัญฆาตกรรมหรือช่างกล ตีกัน หรือคนที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็เหมือนกลุ่มผมที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือประสบอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆไม่ได้เกี่ยวความรุนแรงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับกลุ่มเนี้ยเราต้องเข้าใจแล้วก็ช่วยกันเยียวยาได้นะครับแต่ถ้าเครียดสะสมนานก็ต้องปรึกษาแพทย์เช่นกันนะครับกลุ่มนี้อาจจะไม่ก่ออาชญากรรมนะครับแต่กลุ่มที่บอกว่าผ่านความรุนแรงเนี่ยแหละครับนักรบที่ผ่านสงครามมาเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า flashback นะครับก็คือเกิดภาพเหตุการณ์เลวร้ายย้อนกลับซ้ำๆหรือถูกทารุณกรรมถูกรังแกทำร้ายร่างกายนะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เขาแยกแยะไม่ออกแล้วรู้สึกว่ามันเป็น ภาพ ที่เหมือนเกิดขึ้นจริงคราวนี้นะครับจะเรียกว่า เข้าสู่ช่วง dissociative flashback เขาจะเกิดความคลุ้มคลั่งลุกขึ้นมาก่ออาชญากรรม ใช้ความรุนแรงเต็มตัวนะครับแล้วกลายเป็นผู้ป่วย ถ้าไม่รักษาเขาก็จะหันหน้าไปหายาเสพติดแน่นอนครับความรุนแรงก็จะตามมาและความฝันร้ายซ้ำๆเนี่ย nightmare เนี่ยแหละครับ ทำให้ผู้ป่วย PTSD บางรายนะครับเกิดอาการที่เรียกว่าโรคละเมอเดิน parasomnia ฟังไม่ผิดครับโรคละเมอเดินก็คือ นอกจากละเมอนอนหลับแล้วละเมอลุกขึ้นเดินไม่เท่าไหร่นะครับ ไปก่ออาชญากรรมไปฆาตกรรมผู้อื่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ ผู้ป่วยคนนั้นยังหลับอยู่แน่นอนครับถ้าถึงชั้นศาลพิสูจน์ได้จริงว่ามีอาการ parasomnia เนี่ย ก็ต้องยกฟ้องนะครับเพราะว่าขาดเจตนาผู้ที่ผ่านเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงนะครับและกระทบกระเทือนจิตใจนะครับทหารที่รอดชีวิตจากการรบเพื่อนฝูงตายหมดตำรวจที่วิสามัญฆาตกรรมคนร้ายอย่างดุเดือดช่างกลตีรันฟันแทงยังรอดมาได้มีความเครียดสะสมในอาการ PTSD นี้หลายคน จะมีอาการที่เรียกว่า combat addiction คือยังเสพติดความรุนแรงอยู่นะครับกลายเป็นว่าความรุนแรงนั้นที่ตัวเองรอดเหตุการณ์เลวร้ายมาได้เนี่ยมันสร้างความสุขนะครับพฤติกรรมก็จะกลายเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงชอบพกพาอาวุธอยู่เสมอชอบการทะเลาะวิวาทการมีเรื่องมีราวเพื่อนฝูงมีเรื่องก็รู้สึกดีใจอยากเข้าไปร่วมด้วยกับเขานะครับและพอมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาทแอนดรีนาลีนก็หลั่งทำให้เกิดความสุขครบวงจรเรียกว่าเป็น combat addiction แต่บางคนนะครับ เจ้าที่ตำรวจบางคนไปสังหาร โจรร้ายนะครับหรือทหารเองเนี่ยก็ต่อสู้กับข้าศึกศัตรูแผ่นดินเนี่ยเกิดสำนึกบาปขึ้นมานะครับ ในหนังสือเองเขาก็เรียกว่ามีความรู้สึกสำนึกบาปภาวะที่เรียกว่า recoil and remorse phase นะครับความสำนึกบาปเนี่ยก็จะเกิดอาการทางกายต่อมานอกจากความเครียดแล้วนะครับก็เกิดอาการปวดหัวอาเจียนนอนไม่หลับแล้วเกิดแพนิควิตกกังวลและบางรายก็หันหน้าเข้าสู่สารเสพติดนะครับซึ่งก็ต้องพบจิตแพทย์นะครับให้คุณหมอใช้ยาบำบัดนัก จิตวิทยา เยียวยาอาการทางจิตใจนี่แหละครับ ผมเลยค้นคว้าและพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ASD หรือ Acute Stress Disorder ก็คือในช่วงเดือนแรก ที่ประสบอุบัติเหตุ เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจในชีวิตเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจตัวเองแล้วก็พยายามรักษาตัวเองเพราะว่าถ้าหลังเกิน1เดือนแล้วเนี่ยครับเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ4สัปดาห์เนี่ยนะครับที่ผมจะต้องแก้ไขและเข้าใจมันเป็นกระบวนการที่มนุษย์เราใช่ไหมครับก็คือว่าเราประสบอุบัติเหตุแบบนี้มาเราพบเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจแบบนี้มามนุษย์เราก็จะพยายามไม่ให้มันเกิดซ้ำพยายามจะหลีกเลี่ยงภาพที่ผุดขึ้นบ่อยๆมันก็เหมือนกันเตือนเราว่าอย่าให้เกิดแบบนี้ซ้ำๆอีกแล้วก็ระแวดระวังมากขึ้นตื่นตัวมากขึ้นนะครับมันก็เป็นนกลไกของมนุษย์นะครับทีเนี้ยพอเราเข้าใจแล้วนะครับกระบวนการที่สำคัญเขาเรียกว่า rationalization and acceptance นะครับ ก็คือ คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับความเป็นเหตุผลเนี่ยคนไทยเราแตกต่างกับฝรั่งฝรั่งมี2คำมี reason กับ rational นะครับเรามีคำว่าเหตุผลอย่างเดียวนะครับแต่ฝรั่งเนี่ย reason ในเหตุผลแต่ rational นี่ก็คือว่าความเป็นเหตุกับผล cause and effect cause จริงๆเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วมันทำให้เกิดผลร้ายอันนั้นนะครับเราต้องเข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ยอมรับ acceptance เนี่ยแหละครับยอมรับว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วจริงๆและมันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกซึ่งถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้เราก็จะกลับเข้าสู่ภาวะการเป็นคนปกติแน่นอนครับเพื่อนรักของผมเนี่ยผมก็ต้องกลับไปดื่มและเฮฮากับเขาให้ได้เหมือนเดิมไม่ได้ไปนั่งวิตกจริตให้ทุกคน ไม่สนุกไม่มีความสุขนะครับส่วนคนที่ไม่สามารถผ่านช่วง rationalization and acceptance ไปได้เนี่ยก็จะอยู่ในภาวะ PTSD ต่อเนื่องยาวนานเป็นผู้ที่มีความเครียดสะสม เรื้อรังจากเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจซึ่งก็ต้องไปพบจิตแพทย์บำบัดรักษาและนี่แหละครับเป็นนกลไกของมนุษย์ทั้งหมด เมื่อเราพบเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจคำตอบง่ายๆปลายทางของชีวิตเราก็คือเรากลับมาให้เข้มแข็งและมีความสุขใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนี่คือปลายทางที่เราอยากได้แต่กระบวนการระหว่างนี้ครับ เราต้องเข้าใจ และรู้ให้เท่าทัน แล้วก็เยียวยารักษาตัวเองให้ได้ก่อนถ้าไม่ได้อย่าไปฝืนครับก็ไปพบจิตแพทย์พบนักจิตวิทยาหรือค้นคว้าในอินเทอร์เน็ต ขอบคุณครับ